สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งวันนี้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบตอนที่สามนะคะ
เด็กๆครับ ลองไปดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยครับ ก่อนจะไปแก้โจทย์ปัญหามาทบทวนกันอีกสักครั้งครับ ว่ากระบวนการแก้โจทย์ปัญหาเริ่มจากอะไรแล้วนะ เริ่มจากอ่านโจทย์ให้เข้าใจ วางแผนหาวิธีคิด หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ ทบทวนกันเรียบร้อยแล้ว ไปเริ่มอ่านโจทย์เลยครับ ลุงเลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัวครับ อ่านโจทย์เสร็จแล้ว ต้องตอบคุณครูก่อนนะครับว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า ถามว่าอะไรครับ โจทย์ถามว่า ลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัวใช่ไหมครับ และโจทย์บอกอะไรเราบ้างครับ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ โจทย์บอกว่า ลุงเลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ใช่ไหมครับ คราวนี้จากข้อมูลที่มีเราลองไปวาดภาพหาวิธีคิดกันครับ เลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว คุณครูใช้ภาพแบบนี้นะครับ เลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว แล้วเลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัว แสดงว่าเป็นสถานการณ์ที่เปรียบเทียบหาส่วนที่แตกต่างกัน เป็นสถานการณ์การลบใช่ไหมครับ เมื่อเป็นสถานการณ์การลบ เราสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบสอง เท่ากับกล่อง ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบสอง เท่ากับเท่าไรเอ่ย ไปตั้งลบกันครับ ยี่สิบสอง เป็นตัวตั้ง สิบสอง เป็นตัวลบ ลบในหลักหน่วยก่อน สอง ลบด้วย สอง เท่ากับ ศูนย์ หลักสิบ สอง สิบ ลบ หนึ่ง สิบ เท่ากับ หนึ่ง สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ สิบ นั่นเอง ว่าแต่เอ๊ะ สิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมนะ เด็กๆครับ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบหาคำตอบดูครับ ผลลบคือ สิบ บวกกับ สิบสอง ซึ่งเป็นตัวลบเท่ากับ ยี่สิบสอง ซึ่งก็คือตัวตั้ง เพราะฉะนั้น สิบ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่า ลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะ สิบ ตัวครับ ลองไปดูโจทย์ปัญหาข้อถัดไปกันครับ มาอ่านโจทย์กันก่อนครับ ป้าขายมะนาว หกสิบ ผล ขายมะกรูด สี่สิบแปด ผล ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล เด็กๆครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้ถามว่าอะไรครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่า ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล โจทย์บอกอะไรครับ โจทย์บอกเราว่า อะไรนะ ป้าขายมะนาว หกสิบ ผล ขายมะกรูด สี่สิบแปด ผลใช่ไหมครับ เด็กๆครับ ลองไปวาดภาพดูครับ ป้าขายมะนาว หกสิบ ผล จะได้ภาพแบบนี้นะครับ หกสิบ ผลตรงนี้นะครับ คราวนี้ขายมะกรูด สี่สิบแปด ผลใช่ไหมครับ มะกรูด สี่สิบแปด ผล เราอยากรู้ว่าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล แสดงว่าเป็นสถานการณ์ที่เปรียบเทียบหาส่วนที่แตกต่างกัน เป็นสถานการณ์การลบครับ เมื่อเป็นสถานการณ์การลบ เราจะสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า หกสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด เท่ากับกล่องครับ หกสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด เท่ากับเท่าไหร่นะ ลองไปตั้งลบครับ หกสิบ เป็นตัวตั้ง ลบกับตัวลบคือ สี่สิบแปด มาลบในหลักหน่วยครับ หลักหน่วยตัวตั้ง ศูนย์ น้อยกว่าตัวลบ แปด จึงกระจายหลัก สิบ มา หนึ่ง สิบ รวมกับ ศูนย์ เป็น สิบ ในหลัก สิบ หกสิบ กระจายไป หนึ่ง สิบ ก็จะเหลือ ห้าสิบ ครับ มาลบในหลักหน่วยครับ ตอนนี้ สิบ ลบด้วย แปด เท่ากับ สอง ครับ หลัก สิบ แล้วครับ หลัก สิบ ห้าสิบ ลบด้วย สี่สิบ เท่ากับ หนึ่ง สิบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น หกสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด เท่ากับ สิบสอง นั่นเอง ว่าแต่ สิบสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ สิบสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เพราะ สิบสอง ซึ่งเป็นผลลบ บวกกับ สี่สิบแปด ซึ่งเป็นตัวลบเท่ากับ หกสิบ นั่นก็คือตัวตั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิบสอง จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ในข้อนี้จึงตอบว่า ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาว สิบสอง ผลครับ เด็กๆครับ โจทย์ปัญหา สอง ข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาที่มีคำว่าน้อยกว่าทั้งสองข้อเลยใช่ไหมครับ โจทย์ปัญหาข้อถัดไปจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ ลองไปอ่านโจทย์พร้อมๆกันครับ โอมีชมพู่ สี่สิบห้า ผล ตั้มมีชมพู่น้อยกว่าโอ สิบห้า ผล ตั้มมีชมพู่กี่ผล อ่านโจทย์เสร็จแล้วโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าตั้มมีชมพู่กี่ผล ใช่ไหมครับ และส่วนที่โจทย์บอกเราล่ะครับ โจทย์ให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างครับ โจทย์บอกกับเรามาว่า โอมีชมพู่ สี่สิบห้า ผล ตั้มมีชมพู่น้อยกว่าโอสิบห้าผล ลองไปวาดภาพดูครับโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล นี่ครับสี่สิบห้าผลถ้าตั้มมีชมพู่เท่ากับโอแสดงว่าตั้มต้องมีชมพู่สี่สิบห้าผลใช่ไหมครับตรงนี้ครับสี่สิบห้าผล แต่นี่เขาบอกว่าตั้มมีชมพู่น้อยกว่าโอสิบห้าผล เพราะฉะนั้นจะต้องเอาออกไปสิบห้าผลนั่นเองสถานการณ์ที่มีการเอาออกเป็นสถานการณ์การลบนั่นเองเมื่อเป็นสถานการณ์การลบสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ ซึ่งจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า สี่สิบห้า ลบด้วยสิบห้าเท่ากับกล่อง ว่าแต่สี่สิบห้าลบด้วยสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลองไปตั้งลบกันครับตัวตั้งสี่สิบห้าตัวลบสิบห้าลบในหลักหน่วยห้าลบด้วยห้าเท่ากับศูนย์ครับลบในหลักสิบ สี่สิบลบด้วยหนึ่งสิบเท่ากับสามสิบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสี่สิบห้าลบด้วยสิบห้าเท่ากับสามสิบนั่นเองว่าแต่สามสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับตรวจสอบจากภาพก็ได้นะครับเด็กๆเห็นภาพไหมครับส่วนที่ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสามสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นสามสิบจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ดังนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่าตั้มมีชมพู่สามสิบผลครับเป็นยังไงกันบ้างครับโจทย์ปัญหาที่มีคำว่าน้อยกว่า ยากไหมครับเด็กๆลองไปดูโจทย์ปัญหาข้อถัดไปกันครับมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันมานะปลูกขนุนสามสิบต้นปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้น มานะปลูกมะม่วงกี่ต้น ข้อนี้โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามเราว่ามานะปลูกมะม่วงกี่ต้นใช่ไหมครับ และสิ่งที่โจทย์บอกกับเราก็คือมานะปลูกขนุนสามสิบต้นปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้น ลองไปวาดภาพหาวิธีคิดกันครับเด็กๆครับปลูกขนุนสามสิบต้นใช่ไหมครับขนุนสามสิบต้นนี่ครับขนุนสามสิบต้นถ้าปลูกมะม่วงเท่ากับปลูกขนุนแสดงว่าปลูกมะม่วงกี่ต้นครับปลูกมะม่วงสามสิบต้นเช่นเดียวกันแต่นี่โจทย์บอกว่าปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้นหรือจะกล่าวว่าปลูกมะม่วงมากกว่าขนุนสิบต้นก็ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มส่วนของต้นมะม่วงไปอีกสิบต้นแบบนี้ครับอยากรู้จำนวนต้นมะม่วงก็ต้องนำจำนวนต้นขนุนรวมกับส่วนที่น้อยกว่าอีกสิบต้น สถานการณ์ที่มีการรวมกันของจำนวนเป็นสถานการณ์ การบวกครับเก่งมากครับเด็กๆเมื่อเป็นสถานการณ์การบวกเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์การบวกว่า สามสิบ บวก สิบ เท่ากับกล่อง สามสิบ บวก สิบ ได้เท่าไหร่นะเราหาคำตอบโดยวิธีนับต่อได้ครับนับต่อไปทีละสิบ หนึ่งครั้งครับสามสิบแล้วนับต่อไปอีกสิบเป็นสี่ สี่สิบครับเพราะฉะนั้น สามสิบ บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบ ครับว่าแต่ สี่สิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับเด็กๆครับปลูกขนุนสามสิบต้นปลูกมะม่วงสี่สิบต้นปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสี่สิบลบด้วยสามสิบเท่ากับสิบต้นตรงตามที่โจทย์บอกนะครับเพราะฉะนั้นสี่สิบจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับหรือเด็กๆจะตรวจสอบจากภาพก็ได้นะครับเด็กๆก็จะเห็นว่าสี่สิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่ามานะปลูกมะม่วงสี่สิบต้นครับต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆแก้โจทย์ปัญหาด้วยตัวเองนะครับลองไปดูโจทย์ปัญหาข้อแรกครับ แก้โจทย์ปัญหาข้อแรกเสร็จแล้วใช่ไหมครับไปดูเฉลยกันครับก่อนอื่นมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันก่อนโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล มีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่สิบแปดผล โอมีฝรั่งกี่ผล เด็กๆครับโจทย์ข้อนี้ถามอะไรครับโจทย์ถามว่าโอ มีฝรั่งกี่ผลใช่ไหมครับและสิ่งที่โจทย์บอกกับเราก็คือโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล มีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่สิบแปดผลใช่ไหมครับเราลองไปวาดรูปเพื่อวางแผนหาวิธีคิดกันครับโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล นี่ครับสี่สิบห้าผล ถ้าโอมีฝรั่งเท่ากับชมพู่แสดงว่าโอก็ต้องมีฝรั่งสี่สิบห้าผลแต่นี่โอมีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่สิบแปดผลเพราะฉะนั้นจะต้องเอาออกไป กี่ผลครับต้องเอาออกไปสิบแปดผลนั่นเองสถานการณ์ที่มีการเอาออกเป็นสถานการณ์การการลบครับเมื่อเป็นสถานการณ์การลบสามารถเขียนแสดงด้วยประโยคสัญลักษณ์การลบได้ใช่ไหมครับประโยคสัญลักษณ์การลบที่ได้ก็คือ สี่ สี่สิบห้า ลบด้วย สิบแปด เท่ากับกล่อง สี่สิบห้า ลบด้วย สิบแปด เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราไปตั้งลบกันครับ ตัวตั้ง สี่สิบห้า ตัวลบ สิบแปด ลบในหลักหน่วย ตัวตั้ง ห้า น้อยกว่าตัวลบ แปด ใช่ไหมครับ กระจายหลักสิบมาหนึ่งสิบ รวมกับ ห้า เป็น สิบห้า ใช่ไหมครับ ส่วนหลักสิบ จาก สี่สิบ กระจายไปหนึ่งสิบ เหลือ สามสิบ ครับ มาลบในหลักหน่วยกันครับ สิบห้า ลบด้วย แปด เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า ลบด้วย แปด เท่ากับ เท่ากับ เจ็ด ครับผม ต่อไปหลักสิบครับ สามสิบ ลบหนึ่งสิบ เท่ากับ สองสิบ หรือ ยี่สิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ลบด้วย สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ครับ ว่าแต่ ยี่สิบเจ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ มีชมพู่ สี่สิบห้า ผล มีฝรั่ง ยี่สิบเจ็ด ผล เพราะฉะนั้นก็จะมีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่ สี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สิบแปด ผล ตรงตามที่โจทย์บอกนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่า โอมีฝรั่ง ยี่สิบเจ็ด ผลครับ ข้อสุดท้ายไปดูโจทย์กันครับ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ เท่าไหร่นะครับ สามสิบเหรอครับ ใช่หรือเปล่านะ ลองไปดูเฉลยกันครับ ไปอ่านโจทย์พร้อมๆกันครับ มานะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม มานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม ปิติหนักกี่กิโลกรัม โจทย์ข้อนี้ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่าปิติหนักกี่กิโลกรัมใช่ไหมครับ โจทย์บอกอะไรเราบ้างครับ โจทย์บอกเราว่ามานะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม มานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม ใช่ไหมครับ ลองไปวาดรูปเพื่อวางแผนหาวิธีคิดครับ จะได้รูปภาพแบบนี้ครับ มานะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ถ้าปิติหนักเท่ามานะ ปิติก็จะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม แต่นี่โจทย์บอกกับเราว่า มานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม หรือจะกล่าวว่าปิติหนักมากกว่ามานะ หก กิโลกรัมก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มน้ำหนักของปิติไปอีก หก กิโลกรัม แบบนี้ครับ อยากรู้น้ำหนักของปิติก็ต้องนำน้ำหนักของมานะ ยี่สิบสี่ กิโลกรัม รวมกับน้ำหนักที่น้อยกว่าอีก หก กิโลกรัม สถานการณ์ที่มีการรวมกันของจำนวนเป็นสถานการณ์การบวก เพราะฉะนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์การบวกว่า ย ยี่สิบสี่ บวกกับ หก เท่ากับกล่องครับ ว่าแต่ ยี่สิบสี่ บวกกับ หก เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ครูจะหาคำตอบโดยการนับต่อนะครับ นับต่อไปทีละหนึ่ง หกครั้ง ยี่สิบสี่ แล้วต่อไปก็เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม สามสิบ ครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ บวก หก จึงเท่ากับ สามสิบ ว่าแต่ สามสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ ลองไปดูกันครับ มานะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ปิติหนัก สามสิบ กิโลกรัม จะได้ว่า มานะ หนักน้อยกว่าปิติ สามสิบ ลบด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ หก กิโลกรัม ตรงตามที่โจทย์บอก เพราะฉะนั้น สามสิบ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ปัญหาในข้อนี้จึงตอบว่า ปิติหนัก สามสิบ กิโลกรัมครับ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากครับเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการแก้โจทย์ปัญหานั้นเริ่มจากอ่านโจทย์ให้เข้าใจ วางแผนหาวิธีคิด ซึ่งอาจใช้การวาดรูป หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลครับ เรียนรู้จบคลิปแล้วอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะครับ
ดูคลิปจบแล้ววันนี้คุณครูมีชิ้นงานแบบหัดคณิตศาสตร์หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองถึงหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ